ปู่นุ่น เสียงลำ ปู่เนา เสียงลำ พ่อไหล ชัยยะขัน ปู่เตด แสงลำ ปู่แวด เสียงลำ พ่อเอื้อน กุลวง พ่อสอ ผายพัน พ่อวิชัย มหาอุป สีหาเมฆ บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง กับบรรพบุรุษ ผู้มีคุณูปการะ แก่หมู่บ้านเกาะกระทิง พร้อมด้วยดวงวิญญาณ ทุกทุกดวง ที่สถิตอยู่ ที่วนเวียนอยู่ ในหมู่บ้านเกาะกระทิง และกระจายกว้างออกไป ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ และญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วนั้น ถ้าหากว่า ปู่นุ่น เสียงลำ ปู่เนา เสียงลำ พ่อไหล ชัยยขัน ปู่แวด เสียงลำ พ่อเอื้อน กุลวงศ์ พ่อสอ ผายพัน พ่อวิชัย ศรีหาเมฆ และท่านทั้งหลาย ที่กล่าวนามมาแล้วนั้น ยังไม่ทราบข่าวสารนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบข่าวสารนี้ แด่เทพเจ้าทั้งหลาย มีรุกขเทวดา ภูมิเทวดา และอากาศเทวดาเป็นต้น จงนำข่าวสารนี้ ไปแจ้งแก่ ปู่นุ่น เสียงล้ำ ปู่เนา เสียงล้ำ พ่อไหล ชัยขัน ปู่แวด เสียงล้ำ พ่อเอื้อน กุลวงศ์ พ่อสอ ผายพันธุ์ พ่อวิชัย ศรีหาเมฆ และท่านทั้งหลาย ที่กล่าวนามมาแล้วนั้น จนกว่าจะได้รับทราบ เมื่อทราบแล้ว จงอนุโมทนา เมื่ออนุโมทนาแล้ว หากตกทุกข์ได้ยาก ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ เมื่อมีความสุขแล้ว ก็ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด สาธุ
ตีกลองอะ
เราทั้งหลายก็ได้กล่าวคำถวายพระป่า ถวายภัตตาหาร ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆ เพื่อถวายครูบาอาจารย์ผู้ทรงศีล จตุปัจจัยต่างๆ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมผู้ไทยเกาะกระทิง ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เป็นมงคลขอนิมนต์ พระอาจารย์สมควรโกมะโล พระอาจารย์โกเจ้าวาดวัดเกาะกระทิงได้ชักพระป่า ขอนิมนต์ครับ ขอขอตาลปัตรน้ำตาลปัตรเยซีเลอ
โต๊ะขยายพื้นหมด ฮอดมีท่านฮอดมีท่านผีดาดามานะ ฮอดมีท่านผี
โตแล้วมันมีไว้
จักกันมีหูจักว่า
โตแล้ว
เออ
มันจะมีส่วนละมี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 ส่วนละ
จัก
ตัวโต๊ะเอาโต๊ะแล้วมานั่งเนี่ย
เพิ่นว่าผีดาดามา
พี่ดาดาก็มาน้ำมูอยู่บ่
จัก อัน
มีแล้วมีผี
ตระกูล ตระกูลเพิ่นนั่นละ
มีแล้วมีผีเขาเย็นมาในอีนอ
อืม เอ้า กันกระเดียวว่าได้ตาโทรทัศน์ผีดาดาเพิ่น <laughs> ยังมาโหได้
เสื้อซื้อใบล้ำ
เออ ตระกูล ตาย่นเพิ่นนั่นล่ะ
ดาดานี่นะ
เออ เพิ่นละเป็นเอาเพิ่นเป็นสุปีล่ะ
เรียกว่าผีกระดาษเนาะ ที่มันก็พูด
ตาอิ่มเพิ่นเว้าสนั่น กันก็มีหูจัก
ตัวนั้นเป็นเนี่ยซื้ออะไรนะ
แล้วก็มีหูจักได้ แค่นี้ก่อนนะคะ
ตัวยางสู้